เอาต่อเลยนะครับ ทีนี้ เมื่อกี้เรารู้แล้วว่าโลภะมูลจิตเนี่ยท่านจำแนกเป็นแปดดวงอาศัยเครื่องจำแนกที่ต่างกัน อาศัยเวทนาเป็นเครื่องจำแนกอาศัยทิฏฐิเป็นเครื่องจำแนกอาศัยสังขารเป็นเครื่องจำแนก ทีนี้ท่านก็จะพูดถึงหน้าตา ของจิตแต่ละดวงแล้วว่าไอ้หน้าตาของจิตแต่ละดวงเป็นยังไงนะครับ ท่านก็บอกว่า จริงอยู่ในเวลาใดบุคคลเป็นผู้บันเทิงยินดีแต่อย่างเดียวนะครับคำว่าเป็นผู้บันเทิงยินดีเนี่ยก็สอนให้แสดงถึงความว่าเป็นคนที่มีเวทนาเป็นโสมนัส นะครับ กระทำมิจฉาทิฏฐิไว้เบื้องหน้า นะครับ คำว่ากระทำมิจฉาทิฏฐิไว้เบื้องหน้าคือ มีที่มีมิจฉาทิฏฐิออกหน้านั่นเองนะครับเรียกว่ากระทำมิจฉาทิฏฐิ ไว้เบื้องหน้านะครับ เป็นอย่างนั้น หรือ ไม่ใช่หรือหรืออาจจะหมายถึงว่าไอ้กระทำมิจฉาทิฏฐิให้ไว้เบื้องหน้าก็คือมี มิจฉาทิฏฐิประกอบนะครับ อันนี้ท่านก็จะอธิบายชื่อไปก่อนนะครับ ไหนๆอธิบายแล้วนะครับ น่าจะอธิบายทีเดียวนะครับไอ้เมื่อกี้พูดถึง คำว่าผู้บันเทิงยินดีแต่อย่างเดียวเนี่ยท่านท่านบอกว่าเป็นคำที่สื่อถึงความว่าเป็นคนที่มี ไอ้ที่โลภะเนี่ยมันสัมปยุตกับ เรียกว่าสหคตสหคตกับโสมนัสเวทนานะครับทีนี้ ก็มีปัญหาว่าที่เมื่อกี้ก็เกริ่นไปแล้วว่าถ้าเกิดว่าจะมีเวทนาเป็นโสมนัสมันก็ด้วยเหตุอย่างหนึ่งนะครับเหตุที่ท่านยกมาที่เป็นสาธารณะก็คือว่า ก็ตอนที่เราได้อติอิฏฐารมณ์ อารมณ์ที่ดียิ่งนะครับ อย่างเงี้ยจะมีเวทนาเวทนาเป็นโสมนัส ก่อนอื่นเนี่ยผมต้องพูดนิดนึงว่าเวลาท่านพูดถึงประเภทของอารมณ์เนี่ยท่านก็บอกอย่างท่านก็แบ่งเป็นสองอย่างก็คือ มันจะมาคู่กันท่านจะใช้คำว่าอติอิฏฐารมณ์ กับอิฏฐารมณ์ นะครับอติอิฏฐารมณ์อารมณ์ที่น่าปรารถนายิ่งนะครับอันนี้เป็นเหตุอย่างหนึ่งให้เกิดโสมนัสเวทนาได้นะครับ อันนี้พูดไปก่อนนะครับอีกอย่างหนึ่งอิฏฐารมณ์อารมณ์ที่น่าปรารถนาปานกลางอันนี้ก็เป็นเหตุอย่างหนึ่งที่ให้เกิดเวทนาเป็น อุเบกขาได้นะครับ ส่วน มาอีกที่หนึ่งท่านไม่พูดอย่างนี้ท่านจะใช้คำว่า อิฏฐารมณ์ กับอิฏฐมัชฌตารมณ์ นะครับถ้ามาอย่างเงี้ยคำว่าอิฏฐารมณ์ในที่เนี้ยมันแปลว่าอารมณ์ที่น่าปรารถนายิ่ง เมื่อเทียบกับอีกชื่อหนึ่งก็คืออิฏฐมัชฌตารมณ์ ก็คืออารมณ์ปานกลาง นะครับ ซึ่งจะเป็นเหตุแห่งเวทนาเป็นอุเบกขานะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราฟังเนี่ยเราก็ต้อง เอ๊ะท่านกำลังพูดถึงคู่ไหนกันแน่ว่าอติอิฏฐารมณ์มันคู่กับอิฏฐารมณ์นะ อิฏฐารมณ์มันคู่กับอิฏฐมัชฌตารมณ์นะอย่างเงี้ยเราจะได้สื่อความได้ไม่งั้นคนจะงง นะครับ ถ้าเราพูดภาษาไทยก็จบก็คือถ้าเป็นอารมณ์ที่น่าปรารถนายิ่งก็เป็นเหตุให้เกิดเวทนาเป็นโสมนัส ถ้าอารมณ์ปานกลางก็เป็นดีปานกลางก็เป็นเหตุให้เกิดเวทนาเป็นอุเบกขาซึ่งจริงๆมันจะมีรายละเอียดอีกเดี๋ยวท่านจะพูดถึงตอนหลังนะครับ เสร็จแล้ว ท่านก็พูดถึงทิฏฐิที่สมที่สัมปยุตกับทิฏฐินะครับไอ้คำว่าทิฏฐิเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ เผอิญเรากำลังคุยเรื่องอกุศลจิตอยู่นะครับทิฏฐิในที่นี้มันก็ต้องหมายถึงมิจฉาทิฏฐิ นะครับถ้าถ้าไปในที่อื่นเนี่ยก็อาจจะหมายถึงธรรมะอย่างอื่นก็ได้เป็นความเห็นเหมือนกันอาจจะเป็นความเห็นถูกก็ได้ ก็คือสัมมาทิฏฐิก็ได้นะครับเพียงแต่ในเรื่องนี้เรากำลังคุยเรื่องอกุศลจิตมันก็ต้องเป็นมิจฉาทิฏฐินะครับ ทีนี้ มาประกอบยังไงท่านก็บอกว่าโดยในว่าโทษในกามทั้งหลายไม่มีหรอกดังนี้เป็นต้นนะครับ อย่างท่านก็พูดถึงว่าเอ๊ะทำไม ไอ้ความคิดที่บอกว่าโทษทั้งหลายในกามไม่มีหรอกเนี่ยคือยังไงถ้าบอกว่าไอ้ความคิดอย่างเงี้ยส่วนมากเป็นไปกับคนที่มี อุจเฉททิฏฐิออกหน้าเป็นประธาน ก็จะมีความคิดว่าเออ ไอ้โทษในกามทั้งหลายไม่มีหรอกนะครับยังไงยังไงซะ คือทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีเหตุนะครับ ถ้าเกิดเราบริโภคกามเข้าไปเรื่อยๆไม่เป็นไรหรอกยังไงยังไงตายไปเราก็สูญ นะครับท่านถึงบอกว่าไอ้ความคิดอย่างเงี้ยมันเป็นไปสำหรับคนที่มีทิฏฐิก็คืออุเฉททิฏฐิออกหน้า ความเห็นว่าขาดสูญออกหน้านะครับถึง ถึงไม่เห็นโทษของกามว่าโทษทั้งโทษของกามทั้งหลายมีโทษนะครับ อย่างนี้เป็นต้นนี่ท่านยกตัวอย่างว่าในคราวใดที่มีมิจฉาทิฏฐิประกอบนะครับ บริโภคกามทั้งหลายอยู่ก็ดีเชื่อถือมงคลทั้งหลายมีทิฏฐมงคลเป็นต้น โดยเป็นสาระอยู่ก็ดีนะครับ ท่านก็ยกตัวอย่างอย่างหนึ่งบางคนเนี่ยที่บอกมีที่มิจฉาทิฏฐิประกอบเนี่ยก็ข่าวไปข่าวที่เป็นไปในตอนเชื่อถือมงคลทั้งหลายนะครับ มีทิฏฐมงคลเป็นต้น ท่านก็อธิบายนิดนึงนะครับว่า คำว่ามงคลก่อนว่าไอ้คำว่ามงคลนี่คืออะไรนะครับก็คือเหตุแห่งความเจริญ เขาเรียกว่ามงคลนะครับนั้นสมัยก่อนเนี่ยท่านก็มีความเห็น สมัยก่อนที่พระ ก่อนที่พวกองค์ยงทรงตรัสถึงมงคลเนี่ยคนทั่วไปก็อาจจะมีความเห็นว่าเออ สิ่งที่เป็นมงคลมันมีอะไรบ้างนะครับบางคนก็มีความเห็นว่าเอ๊ะ การที่เราได้เห็นภาพอย่างนี้แหละจะเป็นมงคล ก็คือมงคลจากที่เกิดจากการเห็น เห็นกระบวนพระราชาเสด็จอย่างเงี้ยเป็นมงคลใช่ไหมฮะออกจากหน้าบ้านเห็นรวงข้าว ต้นข้าวออกรวงสีทองเงี้ยก็เป็นมงคล นะครับก็คือเห็นภาพการได้เห็นภาพอย่างเงี้ยเป็นมงคลก็เรียกว่าทิฏฐมงคล นะครับ แต่บางคนก็ไม่มีความเห็นอย่างนั้นมีมีความเห็นว่าสิ่งที่เป็นมงคลมันน่าจะเกิดจากการได้ยิน การที่เราได้ยินเสียงดีๆนะครับเสียงทักทายที่ขอให้มีความสุขความเจริญใช่ไหมครับอย่างเงี้ย ก็น่าจะเป็นมงคลเขาเรียกว่าสุตตะมงคลมงคลที่เกิดจากการได้ยิน นะครับ ที่เหลือก็คือมุตตะมงคลมงคลที่เป็นไปในอารมณ์คือทวารสามที่เหลือนะฮะจากการที่รับรส การรับกระทบการรู้กลิ่นอย่างเงี้ยนะฮะ อย่างเช่นว่าก็คือเราได้กลิ่นกำยานในงานพิธี ที่เป็นพิธีที่เป็นมงคลอย่างเงี้ย นะครับอย่างนี้ก็เรียกว่าเออเนี่ยมันเป็นมงคลละเป็นเหตุที่เราเจริญได้แล้วนะครับอย่างเงี้ยถ้าเรามีความคิดที่เป็นไปอย่างเงี้ย ก็เชื่อว่าชื่อว่าเป็นไปกับทิฏฐิมิจฉาทิฏฐิเพราะจริงๆแล้วมงคลที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยมันไม่ใช่มงคลจริงๆเป็นความเห็นผิดของคนบางคนของคนที่เขาเชื่ออย่างนั้นนะครับเพราะ จากนั้นไปเนี่ยเรื่องก็เรื่องคือว่า ต่างคนต่างก็มีความเชื่ออย่างนี้ใช่ไหมครับก็เกิดการเถียงขึ้นมาแล้วว่าเอ้ยตกลง ของใครกันแน่ที่ถูกต้องที่เป็นมงคลจริงๆใช่ไหมครับไอ้การเห็นจะเป็นมงคลเหรอไอ้การได้ยินจะเป็นมงคลเหรอหรือการที่กระทบอารมณ์ทั้งหลายที่เหลือเนี่ยจะเป็นมงคลเหรอก็มีการถกเถียงกัน ในที่สุดเนี่ยพระองค์ก็ทรงตรัสถึงมงคลสามสิบแปดประการนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ใครที่ยังเชื่อถือมงคลทั้งหลายอยู่อย่างเงี้ยก็นับว่าเวลาก็เกิดความคิดอย่างเงี้ยก็เชื่อว่าไอ้โลภะที่ก็เกิดขึ้นตอนนั้นเนี่ยประกอบกับมิจฉาทิฏฐิ นะครับนี่คือยกตัวอย่าง นะครับ
ผมผมก็มีตัวอย่างนะสมัยนี้อาจจะว่าเห็นเห็นกระบวนพระธุดงค์ที่เดิน <laughs> ก็อาจจะ เห็นว่าเป็นมงคลนะฮะ สมัยนี้เห็นชัดกว่าหรือบางคนก็อาจจะ กล้วยออกเครือมาดูเหมือนพญานาคอะไรอย่างเงี้ยนะก็เห็นเป็นมงคลนะฮะ เพราะว่าพอเอาเอาแป้งไปลงแล้วมีเลขขึ้นด้วยนะก็ยิ่งเป็นมงคล มีเยอะนะฮะไอ้เรื่องของมิจฉาทิฏฐิเนี่ยมีเยอะ เชิญอาจารย์โบนอกเรื่องหน่อย
อ้าวครับทีนี้ ไหนๆก็นอกเรื่องแล้ว <laughs> ทีนี้มันก็ควรจะมันก็ควรจะรู้นะครับว่าอย่างโลภะมูลจิตเนี่ยที่เขาจำที่ท่านจำแนกว่าพวกหนึ่ง ก็คือมีทิฏฐิประกอบ เกิดร่วมกับทิฏฐิ อีกพวกหนึ่ง ไม่มีทิฏฐิประกอบใช่ไหมครับมันก็ต้องมีเหตุผล มันก็มีสาเหตุว่าทำไมไอ้ความเป็นไปของ ของคนเราอ่ะของจิตใจเราอ่ะของโลภะของเราอ่ะทำไมโลภะของเรา คราวหนึ่งมีทิฏฐิประกอบคราวหนึ่งไม่มีทิฏฐิประกอบมันก็ต้องมีเหตุมีปัจจัยใช่ไหมครับไม่ใช่ ไม่งั้นมันจะไม่มันจะไม่ต่างกันอย่างนี้นะครับท่านก็พูดถึงเหตุปัจจัยว่าเออในทำทำไมคนเนี้ย ทุกครั้งที่โลภะเกิดขึ้นส่วนมากจะมีทิฏฐิประกอบนะครับ อันนี้ลืมพูดไปก่อนว่า เวลาท่านพูดถึงว่าคนคนนี้มีทิฏฐิประกอบโลภะของเขามีทิฏฐิประกอบ ส่วนมากมีทิฏฐิประกอบเนี่ยก็คือจริงๆแล้วเนี่ยท่านพูดถึงในฐานะว่าเมื่อเทียบกับ เรากับคนอื่นเราอาจจะเป็นคนที่มีที่ มีโลภะที่สัมปยุตกับทิฏฐิเกิดขึ้นมากกว่าคนอื่นเขา นะครับนี่ก็เรียกว่ามีทิฏฐิออกหน้าแต่ว่าในคนคนเดียวกันเนี่ยถ้าเทียบกันระหว่าง โลภะที่สัมปยุตกับทิฏฐิกับโลภะที่วิปยุตจากทิฏฐิก็คือไม่มีทิฏฐิประกอบเนี่ยปรากฏว่า ในคนคนเดียวนั้นน่ะคนนั้นเนี่ยมันส่วนมากเนี่ยก็จะมีทิฏฐิที่ มีเรียกว่าวิปยุตจากทิฏฐิคือไม่มีทิฏฐิประกอบจะมีเกิดขึ้นมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นคำว่ามีทิฏฐิออกหน้าเนี่ยก็คือเทียบกับคนอื่นเราอาจจะ มีความเป็นไปมากกว่าเขาก็คือมีทิฏฐิสัมปยุตมากกว่าเขานะครับ อันนี้ก่อนทีนี้
แต่แต่ถ้าโดยโดยทั่วไปนี่ปุถุชนนี่ ผมว่าน่าจะเป็นนะ คือถ้าเป็นปุถุชนนี่ก็น่าจะมีทิฏฐิ ประกอบซะมากกว่าเพราะส่วนใหญ่ เพราะว่าปุถุชนนี่กำจัดทิฏฐิไม่ได้ เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นไปกับทิฏฐิซะมากนะ เพราะอะไรก็เป็นเราหมดอะนะฮะ เราเห็นเราเดินเราได้ยินเรา ส่วนมากนะจะเป็นอย่างนั้น เว้นแต่ว่าบางคนเนี่ยปฏิบัติได้ดีมากๆแล้วก็อาจจะน้อยลงกว่า ปุถุชนทั่วๆไป นะอันนี้ความเห็นผมว่าอย่างนั้น
ตอนแรกจะเก็บไว้พูดที่หลังนะครับ
อ๋อ
ก็พูดมาก่อนแล้วอาจารย์ธนพลพูดมาก่อนแล้วเนี่ยมันก็เลยมันก็เกิดปัญหาก็ต้องยกขึ้นมาแล้วว่า
ขอขอโทษที
มันก็น่าสนน่าสนใจครับว่า มันตกลงนี้มันจะมีทิฏฐิประกอบตลอดเวลาหรือเปล่านะครับเพราะว่ายังไง
อ่า
เอาเรื่องที่ตรงข้ามมันเลยนะครับว่าอย่างแม้แม้เวลาเราทำกุศลอยู่ระหว่างทำกุศลอยู่อย่างเราตอนนี้เรากำลังฟังธรรมอยู่ใช่ไหมครับ ตอนระหว่างเราฟังธรรมเราเรามีความรู้สึกไหมเราเกิดความรู้สึกไหมว่าเออเราเป็นคนฟังธรรม นะฮะไม่ใช่นามรูปใช่ไหมครับแล้วก็เป็นยังเป็นเราอยู่อ่ะเราฟังธรรมอยู่เห็นไหม ไอเราอย่างเงี้ยมันเป็นความสำคัญผิดไหม ก็เป็นความสำคัญผิดใช่ไหมเพราะเราไม่มี ใช่ไหมครับแล้วอย่างนี้ก็แปลว่ายังไงก็แปลว่า ระหว่างฟังธรรมอยู่คือกุศลก็เกิดอกุศลก็เกิดอย่างนั้นเหรอ นะครับ หรือแม้กระทั่งว่าที่ท่านยกตัวอย่างว่าเวลาเราใส่บาตรใช่ไหมครับเราก็ยังรู้ว่าเออเราเป็นคนใส่บาตรนะ คนที่รับก็คือเป็นพระนะแล้วก็มีเรามีเขาอยู่ ก็ยังมีทิฏฐิอยู่นั่นแหละใช่ไหมครับก็เลยสงสัยว่าแม้กระทั่งตอนทำกุศลเนี่ย ไอ้ไอ้ความเห็นว่าเป็นเรามันก็ยังเป็นไปได้อยู่ นะครับตกลงมันเป็นยังไงกันแน่ในเรื่องนี้นะครับว่าเพราะงั้นมันมันเกิดสลับกันหรือยังไง เพราะยังไงยังไงชาติมันต่างกันอยู่แล้วกุศลมันจะเกิดพร้อมกับอกุศลไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมครับ อาจารย์ธนพลยกตัวอย่างยกมาก็ต้องรับผิดชอบ
ความจริงเราเรียนมาแล้วนะเรื่องเรื่องกุศลจิตเราเรียนมาแล้วนะฮะ กามาวจรก็เรียนแล้วรูปาวจรก็เรียนแล้วมาหมายถึงในคัมภีร์นี้นะฮะ เพราะนั้นเราก็จะพบว่าก็แน่นอนนะฮะก็คือขณะที่เกิดกุศลน่ะอกุศลเกิดไม่ได้ นะครับเพียงแต่ว่ามิจฉาทิฏฐิที่มีอยู่เดิมน่ะมันก็คือ มันมันเหมือนมัน มันก็คือเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนหรือมีมาอยู่ก่อน ในขณะที่ทำกุศลนั้นน่ะก็เพียงแต่ว่าอกุศลนั้นมันเกิดขึ้นไม่ได้เท่านั้นเอง นะครับ เป็นติดขัดด้วยเหตุปัจจัยเพราะว่าเป็นกุศลเกิดอยู่อย่างนั้นเองนะฮะ อย่างนั้นก็ตยังไงก็ตามมันก็คือคือถ้าเป็นภาษาอังกฤษเขาก็เรียกว่า drive คือหมายถึงไอ้ตัวที่เป็น แรงผลักดันน่ะนะฮะเป็นแรงผลักดันที่มีอยู่มันก็เป็นอกุศลนะทั้งนั้นนะนะมิจฉาทิฏฐิเป็นอย่างนั้น นะสรุปแล้วก็คือว่าเกิดไม่ได้ในขณะที่เกิดกุศล แต่ว่ามันก็อยู่เบื้องหลังคือกิเลสนั้นยังไม่ได้หมดไปตราบใดที่ยังไม่ได้เป็นพระโสดาบันตัวมิจฉาทิฏฐิยังมีอยู่เพราะนั้นเขาก็ผลักดันอยู่เบื้องหลังนั่นแหละ พอหมดจากกุศล ก็เอาอีกแล้วนะครับก็เกิดอกุศลขึ้นอกุศลนั้นก็จะมีที่ว่าเป็นทิฏฐิออกหน้าหรือไม่ออกหน้ามันก็จะมีด้วยทั้งนั้นหรือจะเป็นโลภะล้วนๆไป ก็เป็นได้นะฮะ เพราะนั้นผมถึงได้บอกว่าส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเป็น อกุศลด้วยกัน ผมว่าปุถุชนส่วนมากเนี่ยนะก็คือทิฏฐิออกหน้าซะมาก นะประกอบไปด้วยทิฏฐิซะมาก อย่างน้อยก็สกายทิฏฐิแหละ <laughs>
เรื่อง
อาจารย์โบต่อฮะ
เรื่องนี้มันยาวนะครับ ยาวก็คืออย่างประเด็นแรกคือว่าอย่างเมื่อกี้ผมยกตัวอย่าง พูดถึงการการฟังธรรมะอยู่เนี่ยไอ้ความรู้สึกเป็นเราเนี่ยมันก็ยังมีอยู่นะครับเหตุที่มีอยู่เมื่อกี้อาจารย์ธนพลพูดถึงแล้วว่า จริงๆมันมีกิเลสอย่างหนึ่งก็คืออนุสัยกิเลสใช่ไหมครับจริงๆไอ้ความเห็นผิดว่าเป็นเราเนี่ย มันเป็นอนุสัยกิเลสไอ้ความรู้สึกอย่างนั้นมันมันมีกับเรามานานแล้วใช่ไหมครับ เออ มันก็ซึมซาบอยู่ในจิตใจเราถึงแม้ตอนนั้นเนี่ย เราทำกุศลอยู่ไอ้ความรู้สึกอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเป็นเรามันก็ยังมีอยู่แต่มีโดยเป็นอนุสัยก็คือเป็นกิเลสที่เรายังละไม่ได้ ไอ้ความรู้สึกนี้มันก็ไหลตามมามันไม่ได้หมายความว่ามันเกิดอกุศลจิตในระหว่างที่เราทำกุศลนะไม่ใช่อย่างนั้นนะครับแต่เป็นความรู้สึกที่มันติดตัวเรามาด้วยความที่เรายังละไม่ได้นั่นเอง อย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราจึงรู้สึกว่าเราเป็นคนทำ เราเห็นเออคือเราฟังธรรมะใช่ไหมครับถึงแม้กระทั่งว่า เวลาเราทำอกุศลทั้งหลายเราก็มีความเห็นว่าเราเป็นคนทำเราฆ่าสัตว์เราลักทรัพย์เนี่ยก็มีความเป็นเราติดตัวเสมอใช่ไหมครับอ่า อย่างนี้นี่ประการหนึ่งนะครับ อีกอย่างหนึ่ง อีกอย่างหนึ่งเมื่อกี้ที่ ที่อาจารย์ธนพลพูดถึงอะครับว่าจริงๆอาจารย์ธนพลบอกว่า คือผมไม่เห็นด้วยครับ ที่บอกว่าจริงๆแล้วส่วนมากเนี่ยเวลาเราเกิดโลภะมูลจิตเนี่ยโลภะมูลจิตเราส่วนมากเนี่ย มันสัมปยุตกับทิฏฐินะครับอันนี้ผมไม่เห็นด้วยนิดนึงก็คือว่าอย่างเมื่อกี้ที่บอกว่าไอ้ความรู้สึกมันเป็นเราอ่ะ มันซึมซาบอยู่ในจิตใจเรามันเป็นอนุสัยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นมัน มันจะบอกได้ยังไงว่าเอออย่างเงี้ยเออเราเป็นคนที่แปลว่าถ้าเป็นอย่างนั้นจริงก็แปลว่าเราจะเป็นคนที่มีทิฏฐิสัมปยุตตลอดเหรอมันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับมันก็ต้องมาประเด็นที่สองอีกว่า เวลาท่านพูดถึง นะครับว่าไอ้ทิฏฐิสัมปยุตเนี่ยนะครับ ทำไม ท่านถึงพูดอย่างนั้นว่าอย่างเงี้ยมีทิฏฐิสัมปยุตมีทิฏฐิออกหน้านะครับ ท่านบอกว่าจริงๆแล้วเวลาโลภะโลภะเกิดขึ้นแก่เราอะนะครับ ไอ้ธรรมะทั้งหลายเหล่านี้ก็คือทั้งตัวโลภะทั้งตัวทิฏฐิเนี่ยมันก็อาจเกิดร่วมกันได้ใช่ไหมครับ มันแยกลำบากว่าเออตอนนี้โลภะเกิดขึ้นอย่างเดียว ทิฏฐิไม่เกิดขึ้น มันแยกลำบากมันอาจจะเกิดพร้อมกันก็ได้แต่ทีนี้เนี่ย ท่านก็พูดถึงเพียงแต่ว่า ในคราวใดก็ตามเนี่ย นะครับถ้าเกิดมีทิฏฐิออกหน้ามากกว่า ตัวโลภะ คราวนั้นเนี่ยเรียกทิฏฐิสัมปยุต นะฮะแต่คราวใดก็ตามเนี่ยแม้จะมีทิฏฐิเกิดร่วมกับโลภะนั้นแต่ทิฏฐิไม่ออกหน้าแต่โลภะออกหน้า คราวนั้นก็เรียกว่าทิฏฐิสัมวิปยุต บางทีท่านก็พูดอย่างนั้น นะครับ ก็อย่างเวลาเราเสพอารมณ์ทั้งหลายใช่ไหมครับอย่างเวลาเรา เห็นภาพสวยๆใช่ไหมครับเรากินอาหารอร่อยอร่อยใช่ไหมครับตอนนั้นน่ะเรา ดื่มด่ำในรสของอารมณ์ นะครับ อย่างเงี้ย เรารู้เลยโลภะออกหน้าแล้วอย่างเงี้ยก็เรียกว่าโลแม้จะมีอาจจะมีทิฏฐิประกอบอาจจะมีนะเพราะเราไม่รู้ว่ามันมีไม่มีนะครับแต่ก็พูดได้ว่าตอนเนี้ยโลภะมันออกหน้าเป็นประธานแล้ว อย่างเงี้ยก็เรียกว่าทิฏฐิวิปยุตเพราะฉะนั้นท่านก็เอาเครื่องเทียบไงว่า ธรรมะสองอย่างเนี่ยอย่างไหนออกหน้าเป็นประธานมากกว่ากัน นะครับถ้าทิฏฐิออกหน้าเป็นประธานมากกว่าก็เรียกว่ามีทิฏฐิสัมปยุตแต่ถ้าเกิดโลภะออกหน้าเป็นประธานมากกว่าก็เรียกว่าทิฏฐิวิปยุตอย่างนี้ท่านก็พูดอย่างนี้เหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้น หน้าที่เราก็คือฟังแล้วทำความเข้าใจเท่านั้นเองว่าเออมันมีอาการเป็นสองอย่างอย่างนี้นะพูดได้สองอย่าง นะครับ
แต่แต่ถ้า
ผมเลยไม่กล้าพูดก่อน
แต่ถ้าพูดอย่างนั้นเนี่ยมันก็คือ เราก็ต้องเข้าใจว่าท่านพูดอย่างนั้นหมายถึงว่าท่านจะเน้นในเรื่องของ อะไรออกหน้า น่าจะหมายถึงโลภะมูลจิต ที่เป็นทิฏฐิวิปยุตเอ้ยทิฏฐิสัมปยุตด้วยกันทั้งคู่เพียงแต่ว่า ทิฏฐินั้นจะมีกำลังมากกว่าหรือว่า มีกำลังไม่มากกว่า โลภะนะเพราะว่าถ้าเรามาพูดถึงโลภะมูลจิตที่ทิฏฐิวิปยุตแท้ๆมันทิฏฐิไม่มีนี่นาจะมีอาจจะมีมานะขึ้นมาก็ได้ หรืออาจจะไม่มีมานะก็ได้แต่ทิฏฐิไม่มีด้วยนะ ใช่ไหมฮะเราก็ต้องชัดเจนตรงนี้เพราะว่าพระอภิธรรมเราเรียนเป็นนิปริยายเพราะฉะนั้น ถ้าหากว่าโลภะ มูลจิต ที่เป็นทิฏฐิวิปยุตยังจะมีทิฏฐิประกอบอยู่เพียงแต่ไม่ออกหน้ามันก็ไม่ใช่นะ ไม่งั้นท่านคงไม่แยกอย่างนี้ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นอาจริงอย่างที่ท่านที่อาจารย์โบพูดหมายถึงว่าถ้าสมมุติว่าเป็นสำนวนที่ท่านจะพูดออกมาให้รู้ว่าเออกรณีเนี้ยเป็น ทิฏฐิสัมปยุตนะเพราะว่าทิฏฐิน่ะออกหน้า นะครับแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยก็ยังเป็นทิฏฐิสัมปยุตนั่นแหละแต่ว่าทิฏฐิเนี่ยไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้มีบทบาทมากมายนักแหละมันก็เป็นไปกับโลภะด้วยแล้วก็โลภะก็มีกำลังมากอะไรเงี้ยก็เป็นไปได้อย่างนั้นนะ แต่ถ้าหากว่าว่ากันถึงเนื้อแท้เนี่ยถ้าเป็นโลโลภะมูลจิตที่เป็นทิฏฐิวิปยุต นะฮะประเภทอีกสี่ดวงที่เหลือเนี่ยจะต้องไม่มีทิฏฐิประกอบด้วย ก็เป็นโลภะเพียวๆไปหรือเป็นโลภะที่ประกอบไปกับมานะในบางกรณีมานะประกอบด้วยเท่านั้นเอง นะอันนี้เราต้องชัดเจนคือสรุปแล้วคือที่อาจารย์โบพูดไม่ผิดนะฮะไม่ใช่ว่าผมคอมโพมาย
ผิดได้ ผิดได้นะครับจริงๆ
ไม่ไม่ไม่ผิดถ้าหากว่าท่านใช้สำนวนอย่างอย่างนั้นนะฮะแต่เราต้องเข้าใจให้ดีว่าท่าน หมายถึงยังไง
คือเราต้องเข้าใจประเด็นที่ท่านพูดไงฮะที่ที่ท่านในประเด็นที่สองที่ผมยกมาเนี่ยด้วยความที่ธรรมทั้งหลายมันเกิดร่วมกันใช่ไหมครับการที่จะแยกแยะว่าในความรู้สึกเราการที่จะแยกได้ได้ว่า เออตอนนี้โลภะเราไม่มีทิฏฐิประกอบเนี่ยมันทำได้ยาก นะครับที่เราจะทำอย่างนั้นได้จริงก็คือเราต้องเป็นคนละมิจฉาทิฏฐิได้ไง แต่ด้วยความที่เรายังละมิจฉาทิฏฐิไม่ได้เราจะตัดสินตัดสินได้ยังไงว่าเราอะโลภะของเราเนี่ยเอออย่างเงี้ยไม่มีทิฏฐิออกหรอกไม่มีทิฏฐิประกอบหรอกมันยากเพราะเหตุเมื่อกี้ที่บอกแล้วว่าด้วยความที่ความรู้สึกเนี่ยมันซึมซาบในจิตใจของเรา ใช่ไหมครับด้วยด้วยด้วยว่ามันเป็นอนุสัยอย่างเงี้ยมันซึมซาบอยู่อย่างนั้นแล้วเนี่ยเราจะรู้ได้ไงว่าตอนเนี้ย มันแค่มันแค่ว่าเป็นอนุสัยซึมซาบหรือว่ามันเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยเราก็รู้ไม่ได้ ท่านถึงท่านถึงพูดอีกประเด็นนึง ว่ามันเกี่ยวกับออกหน้าไม่ออกหน้าอย่างนั้นนะครับเราก็มีหน้าที่ฟังไว้ว่าเออ มันมันได้เหตุผลไหมนะครับอืม เพราะลำพังผมเองก็ยังไม่ถึงเท่าไหร่เพียงแต่ว่าเออท่านว่าไว้อย่างนี้มันก็น่าฟังก็เลยพูดพูดให้ฟังเท่านั้นเองครับ
เดี๋ยวเอาเอา
บอกแล้วเรื่องมันยากอย่าพูดก่อน
เอางี้ดีกว่าผมว่างี้เดี๋ยวลองนึกนิดนึงนะไหนๆก็ถึง คือเรามาเรามาดูโลภะมูลจิตที่เป็นทิฏฐิวิปยุตซะหน่อยดีกว่านะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเราอาจจะไปรายละเอียดก็อาจจะไปเจอนะฮะแต่ว่าเราพูดกันซะหน่อย ท่านคิดว่าโลภะมูลจิตที่เป็นทิฏฐิวิปยุตเนี่ยคือไม่ประกอบไปด้วยทิฏฐิเนี่ยนะฮะ ปุถุชน มีไหมเอางี้ก่อน มีไหมที่เป็นมีมีไหมที่เป็นแต่โลภะเราเราไม่ต้องพูดถึงมานะนะมานะไม่ต้อง เป็นกรณีที่ไม่มีมานะประกอบแต่เป็นโลภะมูลจิตที่เป็นทิฏฐิวิปยุตแท้ๆคือโลภะเนี่ยออกมีกำลังมากโดยที่ทิฏฐิไม่ได้ประกอบด้วย มีนะมีนะน่าจะมีนะครับมีนะครับไม่มีไม่ได้ ทั้งๆที่เราเองก็เอ๊ะมันจะมีตรงไหนนะเพราะว่าตราบใดที่มิจฉาทิฏฐิโดยเฉพาะสักกายทิฏฐิไม่ได้ถูกทำลายถูกไหมฮะยังไม่ได้ถูกละเนี่ย มันก็โอกาส มันจะต้องมีอ่ะมันส่วนใหญ่มันก็จะมีไอ้สักกายทิฏฐินั่นนะฮะ เพราะนั้นก็มีนะครับไม่ใช่ไม่มีคือคือตัวมิจฉาทิฏฐิเนี่ย ที่ว่ามิจฉาทิฏฐิที่ประกอบที่สัมปยุตอยู่ด้วยเนี่ยนะมันก็รวมไปหมดนะฮะไม่ไม่ใช่แต่ทิฏฐิหกสิบสองไม่ใช่ เรื่องของการถือมงคลอะไรมงคลตื่นข่าวอะไรเท่านั้นนะฮะก็รวมไปถึงสักกายทิฏฐิด้วยเพราะฉะนั้นไอ้ตัวทิฏฐิที่ว่าเนี้ย มันอาจจะไม่ประกอบอยู่ด้วยก็ได้เพราะเป็นโลภะมีกำลังอย่างมาก โดยที่ทิฏฐิไม่ได้ประกอบอยู่ด้วยอย่างนั้นก็เป็นไปได้ มีนะครับในปุถุชนก็มี ถ้าเราไปดูเรื่องของหสิตุปาทะจิตน่ะท่านก็จะบอกว่าชัดเจนทีเดียวว่าหสิตุปาทะจิตจะเกิดอะไรขึ้น ในปุถุชนจะเกิดหสิตุปาทะจิต แล้วก็จะเกิดจะยิ้มแย้มด้วยด้วยจิตอะไรได้บ้างก็จะพบว่าก็มี มีด้วยที่เป็นโลภะที่เป็นทิฏฐิวิปยุตนะครับเพราะฉะนั้นมีไม่ใช่ไม่มีนะฮะเพียงแต่ว่า สำหรับ ปุถุชนส่วนมากแล้วเนี่ยนะฮะส่วนใหญ่แล้วก็ทิฏฐิประกอบซะมากเราไม่ค่อยรู้ตัว นะฮะ ก็เท่านั้นนะฮะมีมี เป็นการย้ำให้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 ไม่ลืมนะฮะ อาจารย์โบต่อดีกว่าครับนอกเรื่องไปมากแล้ว
อันนี้ อันนี้เราฟังฟังเอาแล้วกันนะครับว่าไอ้ความรู้สึกของเราเนี่ย
ครับ
ที่เป็นไปในระหว่างวันนะครับว่าจริงๆแล้วไอ้โลภะของเรามันประกอบด้วยแบบไหนมากกว่ากัน นะครับก็ต้องสังเกตเอา นะครับเพราะจริงๆเราจะมีความรู้สึกว่า ปกติเราก็ ไอ้ความเป็นไปจริงๆของเราอะครับในระหว่างวันแต่ละวันเนี่ยมันมีแต่ว่าอยากจะเสพรสของอารมณ์ ใช่ไหมครับเวลาเห็นอยากจะเห็นภาพสวยๆอยากกินเวลากินก็อยากกินของอร่อยๆบางสิ่งเพราะๆอย่างเงี้ยนะครับมันก็ มันก็ ในความเห็นผมมันก็ต้องเป็นโลภะมันต้องออกหน้าอยู่แล้วอ่ะไอ้มันไม่มีทิฏฐิ ทิฏฐิถ้าจะมีมันก็มีนิดหน่อยใช่ไหมครับส่วนมากโลภะจะออกหน้าเป็นอย่างนั้นไปแต่ก็นั้นก็ พักไว้แค่นี้แล้วกันเพราะเห็นไม่เห็นไม่เหมือนกัน เดี๋ยวตีกัน นะครับแต่ว่ามันก็มาถึงสาเหตุว่าเอ๊ะทำไม พูดถึงถ้าเกิดมี ถ้าบางคนเนี้ยมีทิฏฐิออกหน้าอีกคนนึงไม่มีทิฏฐิออกหน้าคือมีทิฏฐิออกหน้าน้อยกว่าเนี่ยมันมีเหตุมีปัจจัยไหม นะฮะท่านก็บอกว่าท่านท่านก็บอกมีเหตุมีปัจจัยซึ่งเป็นปัจจัย ปัจจุบันก็มี ปัจจัยที่เป็นอดีตก็มีนะครับ อย่างถ้าเป็นปัจจัยปัจจุบันก็คือว่าเราไปคบกับคนที่เป็นมิจฉาทิฏฐิมีมิจฉาทิฏฐินะครับเราก็จะมีความเห็นคล้อยตามเขา นะครับ เราอย่านึกว่า เราเป็นคนเรียนธรรมะใช่ไหมครับเราเป็นคนรู้ว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำหรือความเห็นอย่างนี้เป็นความเห็นที่ถูกต้องความเห็นอย่างนี้เป็นความเห็นไม่ถูกต้อง แล้วเราก็เที่ยวไปคบกับคนที่เป็นมิจฉาทิฏฐิ ไปกินกินด้วยกันนอนด้วยกันเที่ยวด้วยกันอย่างนั้นนะครับเพราะเราถ้าเราทำอย่างนั้นเนี่ย โอกาสที่เราจะมีทิฏฐิ คล้อยตามเขามันก็มีได้นะครับ ท่านก็ยกอุปมาเหมือนคนสูบบุหรี่นะครับไอ้คนที่สูบบุหรี่ถามว่าเขารู้โทษของบุหรี่ไหม ก็รู้โทษ แต่เขาก็สูบบุหรี่อยู่ใช่ไหมครับอย่างเหมือนกันเลยอย่างเราก็รู้โทษว่าคนนี้เป็นคนที่ยังมีความเห็นผิดอยู่นะแล้วเราไปเที่ยวคบกับเขาอะโอกาสที่เราจะ เหมือนเขาอะเอาเขาเป็นตัวอย่างเอาเขาเป็นแบบเนี่ยมันก็มีอยู่โดยที่เราไม่รู้สึกตัว จะรู้สึกตัวอีกทีก็เหมือนเขาไปแล้วอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเหตุอย่างหนึ่งก็คือที่เราจะเกิดไอโลภะเราจะ สัมปยุตกับทิฏฐิเนี่ยคือเราไปเที่ยวคบหาคนที่มี มิจฉาทิฏฐิ นะครับ เหตุอย่างที่สองนะครับ ท่านก็บอกว่า มีอัธยาศัย ในมิจฉาทิฏฐินะครับมีอัธยาศัยในมิจฉาทิฏฐิก็คือมีภาวะที่ใจน้อมไป ในเรื่อง มิจฉาทิฏฐิออกหน้าเป็นประธาน ถามว่าทำไมถึงมีอัธยาศัยมีภาวะที่ใจน้อมไปอย่างนั้นโดยมากนะครับ ท่านก็บอกว่าเมื่อเมื่อในอดีตเนี่ย เราอ่ะชอบไปคบหาแต่พวกมิจฉาทิฏฐิ นะครับชอบฟังธรรมของมิจฉาทิฏฐิชอบปฏิบัติธรรมของพวกมิจฉาทิฏฐินะครับมันก็จะเป็นเหตุให้เรามีอัธยาศัยใน เรื่องมิจฉาทิฏฐินะครับ อย่างนี้นี่คือเหตุว่าทำไมคนสองคนไม่เหมือนกัน ทำไมบางคนนี้มี มิจฉาทิฏฐิออกหน้าก็ด้วยเหตุสองอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็รู้เหตุแล้วเราก็ คือด้วยความที่ว่า เวลาเราพูดถึง ธรรมะใช่ไหมครับว่าเราพูดถึงว่าเออถ้าเราจะเรามีความโกรธเราจะ กำจัดความโกรธได้ยังไงเราเจริญเมตตาใช่ไหมครับเรามีความโลภเราจะลดความโลภได้ยังไงเราก็เจริญอสุภสัญญา อย่างในสัพพตกะกรรมฐานใช่ไหมครับแต่ไม่มีเลยว่า เออเรามีมิจฉาทิฏฐิเราจะบรรเทามิจฉาทิฏฐิได้ยังไงนะครับต้องอาศัยการปฏิบัติอย่างเดียว เพียงแต่ว่าไอการฟังธรรมเนี่ย ก็เป็นเหตุให้มิจฉาทิฏฐิเราไม่กำเริบ เมื่อเรายังฟังธรรมอยู่ มิจฉาทิฏฐิเราก็ไม่กำเริบแต่เมื่อไหร่เราเลิกฟังธรรมก็เรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นมันก็อันตราย นะฮะและยิ่งไปพบกับคนที่มีมิจฉาทิฏฐิยิ่งไปกันใหญ่นะครับ นี่คือเหตุ นะครับที่ให้เกิดมิจฉาทิฏฐิ เป็นอย่างนี้นะครับ จบแล้วนะเรื่องนี้
ก็ยังมีอย่างอื่นอีกนะครับ เมื่อหมดยังอาจารย์โบมผมเพิ่ม
ก็น่าจะหมดแล้วครับ
ครับผมผมเพิ่มให้แล้วกันก็คือ ฟังแต่อสัทธรรมแทนที่จะฟังสัทธรรม นะครับฟังแต่อสัทธรรมฟังแล้วก็ไม่พิจารณาให้ดีนะครับ ไม่วางใจให้เป็นกลาง หรือว่าหลงเชื่ออะไรง่ายๆนะครับมีคนก็ว่าว่าอันนี้เป็นมงคลอันนี้เป็นอัปมงคลก็เชื่อเอาง่ายๆโดยไม่มีเหตุผลไม่มีการไตร่ตรองอันนี้ก็เป็นเหตุที่ทำให้พลัดไปสู่มิจฉาทิฏฐิได้ง่าย บางคนบอกว่า ไม่กินเนื้อสัตว์ใหญ่นะ เพราะฉะนั้นเลือกกินแต่ กุ้งแล้วก็ปลา เล็กๆอย่างนี้นะฮะไก่ยังโอเคไม่ใหญ่นักแต่ถ้าเป็นวัวเป็นควายเป็น สัตว์ใหญ่แล้วไม่กินหมูก็ไม่กินเพราะถือว่าเป็นสัตว์ใหญ่บางคนเขาก็เชื่อเขาอย่างนั้นนะครับแล้วก็มีอยู่ผมรู้จักคนหนึ่งอ่ะเขาก็เขาก็เชื่อเขาอย่างนั้นอ่ะ ก็อาจจะลำบากสำหรับ ถ้าไปเข้ากรรมฐานก็ลำบากหน่อย <laughs> เพราะเข้ากรรมฐานนี่เลือกไม่ได้นะฮะ เขาเชื่อว่าสัตว์ใหญ่เนี่ย บาปมากกว่า ถูกไหมฮะ ผมพูดยังไงเขาก็ไม่เชื่อผมนะอย่างว่าผมถึงได้บอกผมไม่ได้เป็นอาจารย์พอพูดแล้วเขาก็ไม่เชื่อ ผมบอกว่าเราไม่ได้ไปฆ่าเขานี่นะ เรากินซากศพนะเขาฆ่ามาแล้วเขาทำมาให้เรากิน มันก็ไม่ได้ต่างกันนะนะ ถ้ามันจะบาปกว่าก็คือเราไม่ได้รู้จักโยนิโสอะไร โยนิโส ปฏิสังขาโยนิโสมนสิกาโลอ่ะคือไม่ได้พิจารณาอาหารเลยก่อนกินอย่างเงี้ยนะครับ แต่เขาก็เชื่อเขาอย่างนั้นมันก็เป็นเรื่องยากแล้วก็เป็นผมก็บอกไอ้นี่มันเข้าข่ายมิจฉาทิฏฐินะมันไม่ได้เดือดร้อนใครนี่นะผมบอกก็จริงนะมันก็ไม่ได้เดือดร้อนใครก็เดือดร้อนเขาเองนั่นแหละ <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอันนี้ก็เป็นเหตุหนึ่งเหตุหนึ่งนะฮะ หรือว่าเป็นผู้ไม่ต้องการเห็นภริยะ นะฮะ หรือสัตบุรุษทั้งหลาย เพราะว่าไม่ฉลาดในอริยธรรมคือบางคนเกิดมาเนี่ยไม่ได้แสวงหาเลยไม่ได้คิดจะแสวงหาว่าเอ๊ะตัวเกิดมาลำบากอย่างนี้เป็นเพราะอะไร หรือว่า ชีวิตสบายเหลือเกินมันเป็นเพราะอะไรไม่เคยคิดไม่เคยอะไรงั้นไปเรื่อยไปมีแต่โลภะไปวันๆสนุกไปอย่างนี้นะฮะ แล้วก็มีไม่มีความสำรวมระวังในศีลหรือในพระวินัยหรือในในสังวรทั้งหลาย อันนี้เนี่ยท่านก็กล่าวถึงพระภิกษุเป็นสำคัญแต่ว่าฆราวาสก็เหมือนกันนะฮะปริยายโดยปริยายเนี่ยนะฮะก็คือไม่ได้คิดว่าศีลดีหรือไม่ดีมันจะส่งผลดีหรือไม่ส่งผลดียังไง นะครับไม่สนใจทั้งนั้นอย่างนี้ก็พลัดไปในมิจฉาทิฏฐิได้ง่าย สุดท้ายก็คืออโยนิโสนั่นแหละ นะครับก็ทำให้ เป็นเหตุให้เกิด มิจฉาทิฏฐิเป็นไปได้ง่ายนะครับ